สบายดีทุกคนวันนี้มาอยู่กับสองอนุสแนลวันนี้เขาจะมาสอนแต่งหูเนาะเรื่องกันเลยกดเข้าแอปไลด์ดูหลังจากนั้นเลือกหูที่เขาจะแต่งเลยกดเข้าแสงเพิ่มแสงประมาณหกสิบเจ็ดสิบคอนทาราสลบสิบไฮไลท์ลบร้อยเงาเพิ่มขึ้น ประมาณ50ที่ขาวลดลงประมาณ50เขากันสี่ดำนี้เพิ่มขึ้นประมาณสาวอุณหภูมิเพิ่มขึ้นประมาณ8แจมสีนี้เพิ่มขึ้น16ความสดของสีเพิ่มขึ้น40 ความอิ่มของสีเพิ่มขึ้นเจ็ดสีแดงความอิ่มของสีแดงเพิ่มขึ้นห้าสิบความสว่างเพิ่มขึ้นสามสิบสีส้มความอิ่มของสีลดลงประมาณสองห้าความสว่างเพิ่มขึ้นสองห้า สีเหลืองความอิ่มคงสีลบลงประมาณร้อยความสว่างเพิ่มขึ้นสาวไปสีเขียวเศษสี 4, ลบลงสามสิบความอิ่มลบลงเจ็ดสิบหกความสว่างเพิ่มขึ้นสาวเจ็ดสีฟ้าเพิ่มขึ้นสีม่วงเพิ่มขึ้นสีบัวเพิ่มขึ้นสาวสาวต่อสาวเนาะต่อไปก็ พื้นผิวนี้ลบสิบความสัดเพิ่มขึ้นสาวลบโมควนี้เอาลงเกาไม่ยังบุลบสาวเนาะเอามาเพิ่มจุดลบกวนเพิ่มขึ้นสิบสองบันทึกเลยหลังจาก เอาบันทึกหูเร็จเอากะสร้างโทนเลยเนะยาะเขียนชื่อโทนโทนสว่างสองต้ามีโทนสว่างธรรมดามันเป็นแบบอีกโทนหนึ่งที่ให้เป็งโทนแจง้ง นสว่างสองถนสว่างหนึ่งนบบนี้มันบสว่างแต่ใดเขาก็สิได้หูมุงงามแบบนี้เลยสำหรับความแตกต่างกาสีประมาณนี้เลยก็สิมีความแตกต่างหลายอ,อ,อยู่คนที่มาเบิ่งคิปห่หาจนจบใครที่อยากเห็นแต่งก็เอาโทนี้ไปแต่งได้มันก็เข้ากับลายหูที สำหรับใครที่มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครป์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในคลิปต่อไปบาย